ติ้งติ้งอ๋อติ้งเต๊ะเต๊ะเต๊ะ ว้าวว้าว ว้าว
หลบได้เหรอ
ได้เลย เจอหมัดพลัง โลมากระแทกฟ้าพุ่งฟ้าพุ่ง เฮ้ย ฮะ ชนะแล้วเว้ยวู้ฮู้วู้ เฮ้ยกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว เอฟ ซี ใจไม่ได้ยินเสียงหัวใจ โอ้ไม่ได้ยินไม่ไม่ได้กินเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีลมหายใจออก เอาไงดีวะรู้ละ ต้อง mouth to mouth อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค
เดี๋ยวค่ะหมอช่วยเองค่ะ อันนี้ให้ดมยาดม
เฮ้ยฟื้นเลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
ฉันฝันไปหรือเปล่าที่ที่ไหนอ่ะเฮ้ยรู้สึกเหมือนอะไรปะผีอำ
ฮะเหรอ
ผีอำ
จริงเหรอ
มันแบบไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร เดี๋ยวก่อนนี่คุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
หมอปิ่นนะคะหรือว่าปิ่นหทัยที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง
รู้จักยังไงคะ
หมอปิ่น
หมอ
เคยเห็นในโซเชียลไหมคะไปช่วยนักมวย
เคยเห็นหลายคลิป
เขาทำไง
เห็นคลิปนี้
ทำยังไงบ้าง
มีหลายคลิปแต่ชอบคลิปนี้ที่สุด
อ๋อ
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
ขาวมาก
เนี่ยเอาจริงข่าวมากเลยเนาะ
เนี่ยเราตอนแรกเราก็ขาวกันอย่างเงี้ยแหละ
แสบตาตอนนี้คือแบบมันจ้าซะเหลือเกิน
จริง ใช่
นักมวยก็สวยมากเลย
อ๋ออยู่แล้วค่ะ
เจอคนสวยขนาดนี้ที่เป็นนักมวย
อ๋อจริงโอเคค่ะเป็นคนค่ะ
ปกติจะเจอแต่ชายฉกรรจ์
อ๋อใช่ชะกันใช่
จะทำยังไงถึงได้ไปเป็นแบบแพทย์สนาม
ก็คือตอนแรกปิ่นเป็นนักมวยก่อน
หืม
ใช
เขาคือนักมวย
นั่กมวยไทยเหรอ
ใช่เป็นนักมวยอาชีพเลยแล้วก็มาเป็นแพทย์สนามทีหลัง
ท่าไหนคือแบบท่าไม้ตายของคุณหมอ
แล้วก็แบบอ้างบ้างฮุกซ้าย ประคัด
อ๋อแบบใส่เป็นชุด
ใช่เป็นชุดเป็นชุด
เดี๋ยวนะเอ้ยปิ่นอายุเท่าไหร่ก่อนที่จะถามเดี๋ยวเรียกแทนกันไม่ถูก
ยี่สิบห้าปีค่ะ
อุ้ย
มึงรุ่นเดียวกันเล
เท่ากันเลย
ย ปิ่นมิ้นท์พลอย
เออ จะต่อยมากี่ล้านเวทีแล้วคะ
ประมาณสามสิบเก้า
สามสิบเก้าไฟท์ชนะหมดเลยชนะหมดเลยสี่สิบไฟท์
เออสี่สิบสี่สิบไฟ ชนะประมาณสามสิบครั้ง
โอ
อืม
ก็แบบแพ้คะแนนแล้วก็ไฟล่าสุดก็เป็นเสมอ
้
อ๋อแล้วเคยโดนน็อกไหม
ไม่เคย
เฮ้ยแต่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 
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
อุตส่าห์มาเป็นทไว้อันนี้เป็นสามสาวสาว ก็คุณหมอก็ทุกวันนี้ก็ยังต่อยอยู่
ใช่ค่ะก็มีรายการบ้างแต่แบบไม่ได้ต่อยอาชีพแล้ว
ไม่กลัวเราไม่ห่วงแบบหน้าตาเราเหรอเออเราสวยขนาดเนี้ย
เมื่อก่อนไม่สวย
ฮะ
อ๋อ
แต่นี้ไม่ได้ทำหน้านี่
ไปดัดฟันมาแล้วหน้ามันเข้า
อ๋อ
อ๋อ
หน้าเปลี่ยนค่ะเมื่อก่อนผมสั้นเหมือนผู้ชายเลย
พื้นเพสวย ห้าวห้าวเหรอคะเมื่อก่อนห้าวห้าว
กล้ามเป็นมัดๆอย่างเงี้ย
เอาแล้วทำไมเราถึงชอบมวยอ่ะ
บ้านพลอยก็เป็นค่ายมวยใช่ไหมคะ
ค่ะพ่อเคยเป็นนักมวย
อันนี้บ้านปิ่นก็เป็นค่ายมวยเหมือนกัน
อ๋อเป็นค่ายเลยเหรอค่ายที่เชียงใหม่เหรอคะ
ที่เชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าค่ายอะไรคะ
นี่แหละค่ะเอกบาร์เบอร์เนี่ย
อ๋อเอกบาร์เบอร์ เพราะว่าเห็นตัวอย่างเงี้ย
อุ้ยเขาแน่นน้ำหนักเท่าไหร่อะคะ
สี่สิบสี่ค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยเหมือนเหมือน เหมือนกันเล
เหมือนกันเลย
ย
พอกัน
เวทเดียวกัน
เวทเดียวกันต่อยกันได้
เปลี่ยนมาจากเป็นนักมวยมาเป็นแพทย์สนามได้ยังไงคะ
ตอนนั้นเป็นนักมวยก่อนตั้งแต่เด็กต่อยครั้งแรกตอนป สี่
สิบขวบ
สิบขวบแล้วก็เลิกไปเพราะว่าไม่มีผู้หญิงต่อย
เออ
อ๋อสมัยก่อนผู้หญิงไม่ค่อยต่อยใช่ไหม
สมัยก่อนไม่ค่อยมีผู้หญิงต่อยแล้วเราก็
ทำไมเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยมีผู้หญิงต่อยอะคะ
อาจจะด้วยว่าค่ายมวยเป็นแต่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปซ้อมเท่าไหร่เขินอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีความเชื่อเกี่ยวกับผู้หญิงต่อยมวยด้วยป่ะพลอยบอกว่าถ้าผู้หญิงเป็นเมนห้ามขึ้นสังเวียนป่ะ
เออเมื่อก่อนเหมือนแบบ
เมื่อก่อนจะมีความเชื่อแบบนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเนี่ยมันมีคาถาเขาลงคาถาไว้ถ้าผู้หญิงข้ามเนี่ยแบบนักมวยจะแตกเยอะหรือว่ามีเลือดออกเยอะ
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าวันที่เราชกแล้วเราเป็นประจำเดือนอะ
เราลอดเอาเราลอดเส้นข้างล่าง
อ๋อต้องรอดต้องไม่ข้ามอ๋อ
ใช่ ลอดเส้นเส้นแรกอะค่ะมา
อ๋อหมายถึงอย่างนี้
ใช่แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเขาไม่ค่อยถือกันแล้วเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
มันเป็นแบบความเชื่อสมัยก่อน
ความเชื่อสมัยก่อนแล้ว
แล้วพอต่อยมวยเสร็จปั๊บแล้วเราจุดเปลี่ยนตรงไหนให้เราเป็นแพทย์อะ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีมวยแบบมวยวันเนี่ยเขาได้เงินเยอะใช่ไหมต่อยทีได้เป็นแสนเป็นล้านรวยเป็นเศรษฐีแต่เมื่อก่อนสมัยปิ่นต่อยไม่มี
อ่า อ่า
เมื่อก่อนปิ่นต่อยได้เท่าไหร่
เยอะสุดก็หกพัน
หรออันนี้คือเยอะสุด
เยอะสุด
แล้วน้อยสุดที่เคยได้
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทนี่คือเราชนะหรือเราแพ้
แพ้ ก็คือตอนนั้นพ่อแม่อยากให้เรามีอาชีพที่มั่นคงเป็นนักมวยต่อไปแล้วเราจะไปทำอาชีพอะไรต่อถ้าเราแก่อะไรเงี้ยไปเรียนอะไรที่มันมั่นคงดีไหมเมื่อก่อนมันจะไม่แบบรายได้เยอะขนาดนั้น
จะเป็นเหมือนสมัยนี้ เออ
คือต้องต่อยจนแก่ค่ะซึ่งแบบมวยอ่ะมันก็จะมีอายุของมันอย่างตอนนี้ไม่เป็นไรคือยี่สิบห้าคือยังเด็กอยู่ใช่ไหมแต่อย่างสมัยก่อนอายุเท่านี้คือเยอะแล้วสำหรับนักมวย
อ่ะ อ่ะ อ๋อ
เพราะว่ามวยภูธรนะเขาเริ่มต่อยตั้งแต่เด็ก
ก็เลยไปเรียนเป็นแพทย์เหรอ
ใช่ค่ะเป็นสายวิทยาศาสตร์การแพทย์ช่วงที่ปิ่นเรียนอะโควิดพอดี
อ๋อ
เอ อชะงักหมดมวยก็ไม่มีแล้วก็พอจบมาปุ๊บโควิดหายพอดีก็เริ่มมีมวยโปรโมเตอร์คนเดิมตอนเด็กโทรมาเรียนจบแล้วเหรอมาเป็นหมอสนามให้หน่อยดิก็เลยไปเป็นหมอสนามให้ตอนแรกก็ไปเป็นแพทย์สนาม
เออ
แม่ก็ถ่ายคลิปเพื่อโพสต์ลง TikTok ค่ะ
กี่ล้านวิว
เปิดโทรศัพท์ดู สิบล้านวิว
โคตรโชคทำโมสังโค
เอาไหมคนรอสักตาย เอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่
ก็ตอนนี้เราอยากฝึก skill อื่นบ้าง เพราะว่าเราอ่ะเป็นนักมวยมาหลายเทปแล้วใช่ป่ะมี
ใช่
วันนี้เราอยากมาลองว่าเฮ้ยแพทย์สนามเป็นยังไงวะเผื่อเราไปดูมวยแล้ว
ขึ้นไปช่วย
อยากขึ้นไปช่วยบ้างอ่ะใช่ป่ะ
เอออยากไปช่วยอ่ะเป็น
ใช่ไหม
เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหม
โอกาสนะอุ้ยถามก่อนชอบนักมวยคนไหนก่อนที่จะปฐมพยาบาล
นักมวยที่ชอบ รุ่นเก่าเลยแซมสันอีสานค่ะ
แซมสัน
แซมสันอีสาน
แล้วก็มีพี่บัวขาว
พี่
พี่บัวข
มีแสน
บัวขาวไวท์โลตัส
าว แล้วแบบสมัยนี้อะยุคนี้อะใครนะพี่แสนชัย
เออ มีพี่แสนชัย ใช่ค่ะ
โอ
สัญชัยพีเค
้
ใช่
อ๋อแล้วพลอยชอบใครนะ
พี่เสกสรร
อ่าแล้วใครอีก
ชอบป่ะชอบป่ะ
ชอบโหดดุดันไม่เกรงใจใคร
เออเออ พี่สุริยันเล็กไอ้มิ้นท์น่ะชอบใคร
โทษทีนะคะทุกคนก็เอาเป็นเพื่อนๆก่อนแล้วกันอันดับหนึ่งนาบิล
เออ
อ่ะพี่ซุปเปอร์บอล
เออ
พี่โจณัฐวุฒิ
เขาไม่สนใจพี่หลวงเลยว่ะ
อ๋อไอ้หลองพูดอย่างนี้ไอ้ห
อ๋อไอ้หลอง
เออ
ลองลืมเลยอ่ะ
ไอ้หลองน้อยใจแย่เลยอ่ะ
เราสามคนก็เป็น เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ไอ้หลองนะ
เอฟ ซี ไอหลอง เอฟซีเอฟซีไอหลอง
เอฟซีไอ้หลองนะไอ้หลองคือ
เอฟซีไอหลองทุกวันนี้กูก็คุยกับไอหลองใน Facebook
บอกเลยนะไอ้หลองคอมเมนต์ในเพจบ่อยมาก
ใช่
ไอ้หลองเคยมาคอมเมนต์ไหมฮะ
เคยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
โอ้
จำได้เพราะว่าตอนนั้นไอ้หลองก็ดังละเออเรายังไม่เรายังโนเนมอยู่
แล้วเขามาเมนว่าอะไรคะ
ขาวจังครับขาวจังครับ
รู้หมดเลยไอ้หลอง พร้อมยังไอ้มิ้นตอนเนี้ย
พร้อมอ่ะ ซี พี อาร์
พร้อมที่เราจะไป ดึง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 
มา ซี พี อาร์ เหรอ
อันนี้คนไข้น่าจะยังไม่ฟื้นเรามันคนเดียว
ใคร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 เป็นลม
ไม่ลง
มึงเลย
มึงสลับบ้างเหอะ character มึงจะให้กูเล่นอย่างนี้ทั้งเทปเลยเหรอ
จะให้น้องอยู่คนเดียว
ฮะจะให้กูเป็นแบบว่าคนด้อมอยู่คนเดียวเลยเหรอ
แต่เราจะไม่ ซี พี อาร์ จริงๆนะคะเพราะว่า
เล่าก่อนว่าทำไมเราถึงไม่ ซี พี อาร์ จริงๆ
อืมเพราะว่าปกติเราจะทำแค่ตอนที่เขาอ่ะไม่หายใจจริงๆ
ห้ามทำไปเลยอันนี้สาธิต
อ๋อ เออ ไปทุกคนกลับบ้านเถอะ
หมุนหลายรอบจัง
ป้าวันนี้เสร็จละเสร็จละขอบคุณนะคะ
อ่า
เรียกเรียกพระมาเลยค่ะ
ยัง ยังยังค่ะ
อ่าคุณหมอต้องทำไงคะ
อ่าสมมติว่า อ่าเวลาปกติถ้าเขาหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเราจะไม่เห็นหน้าอกกระเพื่อม
ค่ะ อ๋อคือจะนิ่งเลย
ค่ะจะ
นิ่งๆที
หน้าอกห้ามกระเพื่อม
อันนี้อันนี้อันนี้คือ
อันนี้ผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยเออรับบทผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ช่วยแพทย์ แต่ว่าถ้าเป็นแพทย์เขาจะรู้ว่าเราจะจับวัดชีพจรตรงไหนใช่ไหมคะก็คือแบบอาจจะจับตรงข้อมือหรือว่าอาจจะจับตรงคอแล้วก็พอจับแล้วเอ้ยหัวใจไม่เต้นเขาไม่หายใจละตอนเนี้ยเขานิ่งไปเลยเรียกเรียกก็ไม่ได้ยินลองเรียก
เขานิ่งเลย มิ้น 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 มิ้น
โอเคถ้าเรียกขนาดนี้แล้วแบบไม่ตอบสนองอ่ะแสดงว่า
เออไม่ตอบเลยค่ะ
โอเค
เรื่องนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เราต้องทำการซีพี อาร์ ละ เราจะปั๊มนะคะตรงที่กึ่งกลางหน้าอกคนทั่วไปไม่รู้ว่ากึ่งกลางอยู่ตรงไหนก็คือกึ่งกลาง หัว โทษพูดได้นะคะหัวนม ใช่
ก็คือตรงกลางหน้าอกนี้เลย
ใช่เพราะว่าแบบคนอื่นเขาไม่รู้ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนกระดูก sternum อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วเวลาเราปั๊มอ่ะเราจะไม่ใช้มือทั้งหมดปั๊มอย่างนี้นะคะเราจะใช้อุ้งมือ กด
ตรงนี้น้องทำด้วยน้องทำด้วย มา เออ
แล้วก็ปั๊มอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรไหมคะ
ไหนไหนไหน
ได้แล้วค่ะ
ไหนไหนต้องทำยังไง
ทำยังไงทำไงทำไง
ไปทำยังไงคะ
อ้าว
เออเมื่อกี้เรียนจริงหรือเปล่าทำไงทำไงอ่า
เนี่ยทำไงทำไงคะ
อ่าทำพร้อมคุณหมอทำพร้อมคุณหมอ
สมมุติว่าเราทำท่าถูกแล้วเพราะว่าจริงๆมันต้องมีหุ่นอยู่วางอยู่ตรงนี้เราก็ต้องมือตรงค่ะมือเหยียดตรง
อ่า อ่า
ก็
ขอ inner ยิ่งกว่านี้ค่ะ
คนไข้เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า skill ของคุณหมอจะหนักขนาดไหน
ดำยองกรึ้งไหม
ได้
ยามยอง
จามยองกรือ
ซิงซิงน้อง
กรืออังเกตีนองกรืออังเกงแต่นะกรือ
อาซิง <laughs>
เห็นหมอปิ่นหรือปิ่นเนี่ยเห็นในคลิปรำมวยสวยมากเขาก็รำมวยเป็นแต่คนละแบบปะ
เคยแข่งคีตะมวยไทยก็เลยรำเป็นแต่ว่ารำแบบไหว้ก่อนต่อยอะไม่รู้ว่าอันเดียวกันหรือเปล่าเออ
อ่า อันนั้นคนละแบบ ไหนไหนวันนี้ปิ่นสอนวิธีรำมวยไทยได้ไหม
ได้เลยกราบก่อนค่อยๆลงหนึ่งข้าง
อ่า
อ่าแล้วเวลาขึ้นก็ ค่อยๆขึ้นตามจังหวะ
อ่า
ค่อยๆขึ้นอ่าแล้วก็อย่างนี้แล้วก็โยกตามจังหวะเหมือนเดิม แล้วก็แบบมีจังหวะนิดนึงแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิม อ่ากราบเหมือนแบบกราบกษัตริย์สมัยก่อนอะไรแบบนี้อ่า
ต้องสั่นอยู่ไหม
สั่นเหมือนเดิม นี่
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรคะ
อันนี้พรมสีหน้าค่ะพรมสีหน้า
พรมสีหน้า
เราอ๋อหมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้เหรอคะ
อ่าหมุนเข้าหมุนออกสองสองสามรอบแล้วก็ยกกลับมาที่เดิมอ่าแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสามรอบอืม
อ๋อโอเค
อ่ะหมอทำให้ดูได้ไหมคะ มันเป็นยังไงนะคะของเต็ม
ประมาณนี้หมอโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
โชว์ให้ดูหน่อย
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่ เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชร
หมอจักรแลขาวมากค่ะ
ใช้โรลออนของอะไรอะคะ
ใช้ละออนหออะไรเหรอคะ
เขินแล้วไม่กล้ารำแล้ว
โอ้งามงาม
เออ อ่ะแล้วก็ถ้าผู้หญิงที่แบบสวยๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้ง อ่าอ่าอย่างแรกแล้วก็ ขึ้นมาเนาะ อ่าตอนแรกแล้วก็เอ้ยเอากระจกขึ้นมาก่อน เอาแป้ง
โอ้
นี
โอ่้ เฮ้ยอันนี้ท่านี้รถเออท่านี้สวย
เอาแป้ง
โอ
อ่ะ
้
โหกว่าจะต่อยนี้เมื่อยนะ
ทีนี้ <laughs> ใช้เมื่อยเมื่อยแล้วก็ทาแป้ง
เนาะ
รอบแรก ยังไม่สวย
อ่ามี acting ด้วย
เอาหวีขึ้นมา
อ่า
หวีผมก่อน
ไปปาดเปียกปาดเปียก
ปัดปีปัดปีก่อน
ปาดเป๋
เอ้ยสวยละ เก็บหวีอ่าแล้วก็กลับมาสอดสร้อยมาละ
อ๋
อ้า
เ
ย
อ
เก่งจังเลย
ออ ประมาณนี้ค่ะ
เก่งมาก
ปกติไปที่อื่นเขาสอนอะไรแล้วบ้างคะ
อย่างไปค่ายวีนัมเขาก็สอนให้แบบใช้อาเตะแบบอันนี้
ก็ให้ เตะไงเออ
ก็มีสอนใช้อะไรนะถือไอ้นั่นอะ
อ๋ออันนั้นเป็นแบบล่อเป้าอ่ะล่อเป้าให้
เป้าเป็นเป้าด้วยอะไรอย่างนี้วันนี้จะสอนเป็นอะไรเหรอคะ
ต่อยกันเลยไหม
อุ้ย
มิ้นท์กับเนี่ย
โห
มาเป็นกรรมการให้ ชกกันอย่างมีน้ำใจนักกีฬาไม่จับแพ้จับรับจับรับเรามันจะไม่ได้อะไรปัง
<laughs>
ยักเอาละกู
อ่าเวลาเดินมวยเดินอย่างนี้
เขาขู่มาไอ้มิ้นขู่กลับดิ
<laughs> ว้าว
เออแมทริกแมทริกลูกสาวแมทริกเออลูกสาวแมทริก
ว้าว ว้าว
เอ้
โอ้ย
ย เอ้ย
เฮ้ย
หน่อยเอฟเอกรุ๊ปบรรเลง
ตี
โอ้โห
สบาย
ว้า ต่อยมวยมาเคยแบบว่าซ้อมจนแบบว่าชิ้นส่วนหักร้องไห้เจ็บอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เคยค่ะตอนแรกๆก็ต่อยสนุกไม่กดดันแต่ว่าพอมันเริ่มยิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยมันก็จะมีความกดดันความเครียดทะเลาะกับพ่อบ้างอะไรบ้างเพราะว่าพ่อเป็น
อ๋อ
หัวหน้าค่ายด้วยแล้วก็เป็นครูเราด้วยอืมก็จะมีด่ากันบ้างอะไรบ้างแล้วก็ซ้อมเหนื่อยตอนนั้นก็เรียนไปด้วยแล้วก็โรงเรียนเนี่ยไกลจากบ้านอาจจะแบบต้องตื่นตีสี่ตีห้าไปวิ่ง
ด้วยความเป็นเด็กด้วยเนาะเครียด
ใช่แล้วก็ไปเรียนก็กลับมาก็แบบไม่ได้จับโทรศัพท์ก็ก็ซ้อมต่อเลยอะไรทุ่มสามทุ่มพ่อก็หยุดละไม่ให้เล่นไม่ให้นอนดึกอะไรเงี้ยแล้วก็ซ้อมกับเด็กผู้ชายเขาก็จะเล่นแรงเขาก็จะเห็นเราเป็นผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้เห็นเราแบบเป็นผู้หญิงแล้วอะไรเงี้
อ่า อ่า
เขาชอบเราหรือเปล่าเพราะว่าบางทีผู้ชายแกล้งคือผู้ชายปลื้ม
ย
ชอบ
นะเพราะว่าจริงๆ
เขาตีจริง
อ๋อเหรอเขาใส่จริง
เขาไม่ได้
เขาใส่
เขาใส่
เหรอ
จริงเราโกรธเขาก่อนแล้วเราก็ใส่เขาจริงแล้วเขาก็ใส่เราจริงด้วย
เลยนะ แล้วเราสู้เขาได้ไหม
อ่ะก็แบบเจ็บบ้างแต่ว่าพอเราไปต่อยจริงมันก็จะสบายเพราะว่าเราต่อยกับเด็กผู้หญิง
ที่สนามมวยตอนเป็นนักมวยและตอนเป็นหมอเนี่ยไปเป็นหมอแพทย์สนามเนี่ยมีนักมวยมาจีบบ้างไหม
มันก็มีบ้างเพราะว่าเราเป็น
เขามาจีบยังไง ดี เอ็ม หรือว่า
อ่าสมัยนั้นก็แบบไดเรกมาใน message อะไรเงี้ย
อ่าเขาได้เล็กมาว่าไงคะ
โอ๊ยเจ็บครับเนี่ยหมอครับช่วยด้วย
ตอนเป็นนักมวยก็มีตอนเป็นแพทย์สนามก็มีแต่ว่ามาแนวหยอกที่เล่นที่จริง
ส่งยิ้มเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะหย่อนเบรกเหรอ
หย่อนเหยื่อ
อายอนเหยื่อเหรอ ถ้าเราตกหลุม
เราเคยตกหลุมไหมล่ะ
ไม่เคยเพราะว่าสเปคหนูไม่ใช่นักมวย
เคยคบนักมวยไหม อ๋อไม่ใช่นักมวยเหรอสเปคคืออะไรคะ
เออแต่ว่า คนเรียบร้อยน่ารัก
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าเราอยู่กับผู้ชายที่แบบนักมวยโหดๆมาทั้งชีวิตแล้ว
หรอเราก็เลยอยากได้อะไรแบบนุ่มนิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ ก็ชอบคนน่ารักเรียบร้อย
ก็ก็คือชอบคนเรียบร้อย
ใสๆน่ารักเรียบร้อย
นักมวยไม่ค่อยมีเรียบร้อยเหรอคะ
นักมวยไม่มี
หน้าตาน่ารักก็มีนะนักมวยอ่ะ
หน้าตาน่ารักแต่ว่านิสัยเขาก็จะเข้มเข้มดุดุ
เพราะว่าเขาต้อง
แมน
อ๋อ
เหมือนแบบขึงขังอะเนาะ
แมนใช่ ไม่ได้เป็นสเปคที่เราชอบเราชอบติ่มติ่มอะ
นักมวยเขาทักมา ดี เอ็ม ยังไง
ส่งสติกเกอร์มาถามชีวิตประจำวันนะคะ
ติดตามอยู่นะครับป่ะ
เออแต่ว่าแบบเราก็จะรู้ว่าเขาทักมาบ่อยๆทุกทักมาทุกวันอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ reply story อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่แต่
ตอบแล้วเราแล้วเราตอบไหม
แรกๆตอบหลังๆพอรู้ว่าเขาจะมาจีบก็ไม่ตอบ
อ๋อแรกๆนึกว่าเป็นเพื่อนง่อม
ใช่เพื่อนแก้เหงา
คุยเล่นด้วยอ่า
ส่วนมากปิ่นจะชอบนักมวยเป็นเพื่อนมากกว่า
โคตะ
ถือว่าหน้าตาเรียบร้อยไหม
ก็น่ารัก
นี่ไงยามาสกิอะล่าสุดเพิ่งต่อยอะที่ต่อยวันล่าสุดอะ
นารากะ
คนละทางกันเลย
เล่นมุกอยากให้คนแก้นาดากะก็หน้าตา
น่ารัก
น่ารักเออน่ารัก
เรียบร้อยนะ ได้ไหมอย่างนั้น
ถ้าหน้าตาใช่ไหมก็ชอบแบบตีตี
อาโคตะนาดากะ
สูงสูง
สูงสูงนาบิว
โอบดับยูสูงไป
<laughs> สูงไป อยากมีคู่ชกที่อยากจะชกด้วยไหม
ด้วยจริงๆถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเงี้ยเราก็จะอยากชกกับคนเก่งๆถ้าเราได้ชกกับพี่เขาเราก็แบบ
ยังไงยังไง
ได้พัฒนาด้วย
เออแบบภูมิใจที่ได้ชกกับไอดอลเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยชอบพี่คนนึงค่ะที่ชื่อพี่บัวริมบึงหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าพี่เขาดังในวงการมวยสมัยมวยสยามอะไรอย่างเงี้ยพี่กระแตสยามแต่ว่าเขาเป็นรุ่นแบบ
อ่า อ่า แต่เขาอยู่สายเหนือเหมือนกันเนาะเออใช่
ตำนานแล้วใช่เขาอยู่ลำปางก็เป็นสาวลำปาง
ใช่ใช่
พี่เขาก็เก่งไปต่อยต่างประเทศไปอะไร
แล้วเวลาเรามาซ้อมเนี้ยค่ะเราซ้อมวันละกี่ชั่วโมงซ้อมทุกวันเลยปะ
ซ้อมเกือบทุกวันค่ะถ้าไม่มีงานประมาณ สามสี่ชั่วโมงโดยประมาณถ้าแบบรอไม่ได้ต่อยแต่ซ้อมรอรายการอะไรแบบนี้
อ่า อ่า แล้วตอนที่ใกล้ถึงรายการละจะเริ่มไหม
อันนั้นก็จะจริงจังเช้าเย็น
เวลาผู้หญิงต่อยกันอ่ะเขาเน้นอะไรอ่ะ
นี่นี่ลิ้นปี่
ลิ้นปี่เลยเหรอ
ใช่อันนี้จะจุกมากจุกกว่าท้อง เพราะว่าท้องมันจะมีซิกแพคอยู่ใช่ไหมเขาจะตีทุกวันนะคะ
เออ ยังเกรงได้ใช่ป่ะแต่ตรงนี้แบบอ่อนกว่า
มันเกรงได้แต่ว่าตรงนี้คือถ้าโดนมันก็จะแบบบางทีก็หายใจไม่ออกจุกอะไรเงี้ย
แล้วมันเราต้องต่อยไงอัปเปอร์คัตหรือต่อยตรงนี้
ได้หรือว่าจะแทงเขาก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นมวยไทยเนาะ
อ๋อ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ตั้งแต่ชกเนี่ยชอบแมตช์ไหนที่สุด
ที่ประทับใจที่สุดก็คือเคยต่อยคาดเชือกคือเมื่อก่อนเขาจะต่อยแบบเอาเชือกพัน
เชือกสีน้ำตาลเหรอ
อันนั้นในหนังที่เราเห็นใช่ไหมคะแต่อย่างปิ่นจะเป็นผ้าพันมือเฉย
อ๋อแบบนี้เหรอ
แต่ไม่ใช่แบบนี้เหรอ
ๆคล้ายๆอย่างนี้แหละแล้วก็มีเทปพันอะไรพัน
อ๋อ
ไม่ใส่นวมแล้วอย่างนี้น่าจะเจ็บ
เจ็บดิ
เจ็บ
เจ็บกว่านวมปะ
เจ็บกับนวมไหม
ใช่ค่ะปิ่นรู้สึกว่านวมแบบมันมึน
อ่าใช่มีคนบอก
แต่อย่างเงี้ยมันไม่มึนมันเจ็บ
มันเจ็บเลย
อ่าอ่าเจ็บเลย
ใช่
แล้ว
อ่ะ
แต่มันมันจะตื่นเต้นกว่าเวลาเราขึ้นเวทีเราชอบความตื่นเต้นไง
มันแตกง่าย
เขาจะเปลี่ยน
แต่เคยโดนแบบเลือดคั่งในตา
ตรงไหน
ไป
แบบแดง
ใช่โชคดีที่แบบไม่เคยมีแผล
เออเขาก็ใจเนาะ
ๆระวังไหมเวลาต่อยระวังไม่ให้โดนหน้าไหม
ไม่ระวังเลย
บวกเลยเหรอ
ใช่
คือไปปุ๊บก็คือเอาหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
แต่เรากลัวเข่าเราชอบโดนเข่าเขาจะรู้ทางมวยเราว่าเจอเข่าแล้วมีอาการอะไรเงี้ยเมื่อก่อน
อ่า แล้วปิ่นถนัดท่าอะไรที่สุด
เมื่อก่อนเป็นเป็นมวยหมัดค่ะ
มวยหมัดแล้วอย่างนี้ต้องอาบน้ำไหม
ฮะ
หมัด
คนละหมัด
คนทางบ้านอยากรู้ คนในโซเชียลอยากรู้ ทุกคนอยากรู้แฟนคลับอยากรู้ว่ามีแฟนหรือยัง
ไม่มี
อุ้ย
ไม่มีคนคุยเหรอคะ
เพราะว่าคนชอบคิดว่าเรากับพี่หรือว่าผู้จัดการเนี่ยเป็นแฟนกัน
อ๋อ
เออเพราะว่าแบบไปไหน
ซึ่ง นี่เหรอคะ
พี่คนนี้เหรอ
พี่เขาคิดว่าพี่เป็นแฟนนะ
ใช่แล้วก็จะชอบไปกับพี่ชายด้วย
อ๋อไปกับเขาบ่อยเขาก็เลยคิดว่าเป็นแฟน
อ่าใช่เพราะว่าเขาจะชอบแบบถ่ายคลิปให้อะไรให้เหมือนเป็นแม่เราคนนึงแบบเอาเสื้อ
อ่า ไม่ไม่เป็นไม่เป็นพ่อไหม
เป็นแม่ดีกว่าเพราะว่าเขาจะจัดเอาคอสตูมชุดนี้ไหมชุดนี้
เป็นแม่เหรอ โอ้โ
อ๋อเหรอ
สวยเลิศจึ้งอะไรแบบนี้
ห
เก่งอ่ะ
เก่งอ่
เออ
จัดการได้ทุกอย่างเลย
ะ
แล้วหนูก็ทำงานอย่างเดียวอะไรแบบนี้
ในคนคุยก็ไม่มี
เมื่อก่อนมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว
โสดมากี่ปีแล้ว
สองสามปี
โสดมาสองสามปี
แต่ตอนนี้รับไหมคะถ้าเกิดมีคนมาจีบ
รับสมัครไหมถ้ามี
ยังค่ะ
ยังไม่รับตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มัวแต่เนี่ยค่ะทำกิจกรรมเยอะไม่มีเวลาให้เขาเป็นคนชอบดองแชทด้วยไม่ค่อยคุยกับเขาแล้วเขาก็จะเบื่อ
ถ้าคนที่เราชอบอะสเปคเราอะเราจะดองแชทไหม
คงจะไม่ดอง
เนี่ยการดองแชทมันเกิดจากการที่ยังไม่ใช่แต่ถ้าใช่ปุ๊บส่งมาปิ่นทำอะไรอยู่
ถ้าใช่ถึงเราจะต่อยมวยอยู่เราก็ตอบแชทเธอได้
ใช่ไหมแสดงว่ายังเจอคนไม่ใช่ถูกไหม
หยอกหยอกเออใช่ค่ะ
ในแฮชแท็กอะมีสิทธิ์หมอปิ่นด้วย
ค่ะ
สิทธิ์หมอปิ่นคืออะไรคะยังไงคะ
ที่บ้านก็มีสอนเด็กนักมวยด้วยพาไปชกแถวงานวัดแถวอะไรอย่างนี้
อ๋อหลักๆงานวัด
สามสี่คนอยู่ที่บ้านนอนที่บ้านเลย
อ๋อก็เป็นสิทธิ์เราเลยใช่ปะ
อ๋อ เป็นสิทธิ์จริง
แต่ว่าเทรนร่วมกับคุณพ่อค่ะพ่อก็สอนแต่ว่าใส่ชื่อปิ่นลงไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นชื่อพ่อป่ะ
ใช่เอกบาร์เบอร์
ตอนนี้เป็นอะไรเอกสิทธิ์
เป็นศิษย์หมอปิ่น
สิทธิ์หมอปิ่น
ไว้เราไปเชียงใหม่เดี๋ยวไปเยี่ยมเอกบาร์เบอร์
ฝากด้วยนะคะฝากเด็กๆด้วย
ปิ่นเป็นคนตั้งชื่อให้หรือพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้
ส่วนมากเด็กก็คิดมาเองด้วย
ฮะเหรอเขาคิดมาเองเลยเหรอ
ใช่แล้วเราก็ช่วยด้วยแต่ถ้าแบบชื่อไหนต่อยแล้วแพ้ครั้งแรกเราจะเปลี่ยนให้
นี่เขาคิดกันเองเหรอ
เปลี่ยนเลยเหรอ
ให้เป็นชื่อที่มงคล
ไม่มงคลมาแล้ว
เออไม่มงคลอะไรอย่างนี้อย่างอย่างปิ่นเมื่อก่อนนะชื่อปิ่นสยามต่อยไฟแรกก็แพ้
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเป็นปิ่นหาไทย
แพ้อีกไหม
หาไทย
ชนะก็เลยได้ชื่อนั้น
อ๋อปิ่นหา
แล้วถ้าเรา
ยาว
ไทย
ต่อยไฟแรกแพ้ไฟสองแพ้เราต้องเปลี่ยนเรื่อย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ
จนกว่าชนะ
เราโทษชื่อไว้ก่อนเราอย่าโทษตัวเอง
ๆเป็นกรรมการ
โทษชื่อเราไม่เกี่ยวเราดีแล้วผิดที่ชื่อ
เราไม่เกี่ยวเราไม่ผิด ใช่
เออ
เราโทษคนอื่นก่อน
ถูกอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องครับ ก่อนที่เราจะจบวิชาศิษย์หมอปิ่นต้องขอบคุณสถานที่นะคะค่ายรินมวยไทยนะคะดีใจมากๆนะคะสนามซ้อมคือโปร่งมากแวะมาได้
ใครอยากมาเจอหมอก็มาซ้อมที่นี่ได้นะคะ
เออ
มีเจ้าของค่ายทำกับข้าวอร่อย
อ๋อเหรอ
เหรอ
มามากินข้าวแล้ว
อ๋อไม่มากินข้าวแล้วกลับ
เขาทำเลี้ยงหรือว่าเราซื้อ
เขาทำเลี้ยงเลยเขาใจดีมากแบบใครมา
โอ้โห
ปะข้าวเที่ยงที่นี่
ซ้อมอะไรอย่างเงี้ย เขามีแบบ
เอากะเพราค่ะ
ให้คุณหมอฝากผลงานหน่อย
ช่องทาง
ช่องทาง
อ่าช่องทางติดต่อเออติดตาม
ติดต่อก็ได้
เออติดต่อเลย
ติดต่อก็ได้
ได้
ดี เอ็มก็ได้
โอเคค่ะฝากติดตามใน TikTok แล้วก็ ไอ จี แล้วก็มี Facebook ด้วยนะเจ้าแต่ Facebook นี้เฟซปลอมนัก
เออเฟซปลอมนะ
เออ
ไปพออันที่มันมีติ๊กถูก
ติ๊กฟ้ามันก่อ
เออ
ติ๊กฟ้า
เอออีติ๊กฟ้าเนี่ย
ติ๊กถูก
มีกลยุทธ์ไหม
เอางี้พอเราสลับกันล่างบน
อ่า
สมมุติว่ากูขึ้นบนมึงลงล่าง
คือเราเราเตะมึงเตะล่างกูเตะล่าง
จะต่อยก็ได้หรือเตะก็ได้
คือลุมข้างบนหนึ่งข้างหนึ่ง
เออเพราะเพราะว่าแบบไม่อย่างนั้นมันป้องกันไม่ทันไง
ถ้ามึงบนกูล่าง
เออ
มึงพูดว่าซ้ายแต่จริงๆมันคือขวานะมิ้นซ้ายซ้ายแล้วกูจะต่อยขวาโอเคปะโอเคโอเคไม่รู้ละปะปะ
เออ เออ โอเคโอเค
Come on baby come on come on come on baby ไปไอ้เมนต่อยดิปังปังขวาขวาขวาเอาเขารู้ได้ไงว่ากูต่อยซ้าย
ขวาขวา ซ้าย
เฮ้ยทำไมเขาไม่ขวาเขารู้ได้ไงอ่ะเขาได้ยินแผลแล้วเหรอไม่ทุกคน ฝาก subscribe ช่องปักหมุด Channel ด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะรอบหน้าอยากให้ไม่เอาละอยากให้ใครมาก็คอมเมนต์มานะเออ เออ เออไปละเออ เออ เออ นี่ได้
อ่าแยบ
เย็บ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 ตรงเย็บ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 เย็บเย็บ
เออเก่งมากพลอยหน้าหน้าหมวยหรือหน้าไทย
หมวยอินเตอร์
เหมือนคนไทยที่หน้าไทยที่มีความหมวย
เวลาดูในกล้องอะค่ะจะดูแบบไทย
แต่ว่า
อ๋อเหรอ
แต่พอมาเจอตัวจริงอะสวย มันจะมีความแบบหมวยๆด้วยอะ
ทีวีเต็มสิบตัวจริงให้เท่าไหร่
เยอะยี่สิบไปเลยอะ
เออ
สวย
ไงล่ะ
คือในทีวีจะดูแบบยังไงดีอะ ดูอ้วน แต่ไม่อ้วนนะตัวจริงผอม
โอ้โอ้กุมภามีคนกุมมือหรือยังโอ้โอ้มีนาจะมีแฟนหรือยังปลายปีจะมีคนควงเธอไปดูดาวใกล้ดอยหรือยังเพราะเธอ